ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ แจ้งอุ่นใจตัดสายโจร กดดอกจันหนึ่ง หนึ่ง แปด ห้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ้งปุ๊บบล็อกไว ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี ร่วมกับ เอ ไอ เอส ยกระดับป้องกันประชาชน เปิดบริการแจ้งอุ่นใจตัดสายโจรดอกจันหนึ่ง หนึ่ง แปด ห้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ้งปุ๊บบล็อกไว กดแจ้งเบอร์โทรมิจฉาชีพได้ทันที หลังวางสาย เพื่อติดตามตรวจสอบบล็อกและดำเนินคดีตามกฎหมายขั้นสูงสุด เมื่อผู้ใช้งาน เอ ไอ เอส รับสายเบอร์โทรมิจฉาชีพที่ใช้เบอร์ค่ายไหนก็ได้หลังวางสาย สามารถส่งแจ้งเบอร์มิจฉาชีพดังกล่าว ไปเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบของตำรวจสอบสวนกลางได้ทันที ง่ายๆเพียงกดบริการฟรีตลอดเวลาทุกครั้งที่รับสายมิจฉาชีพ